เดี๋ยวแสงมันไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะครับเนาะก็ แสงจ้าๆตอนนี้ก็วันที่สิบ เก้านะครับเนาะธันวาคมนะครับเนาะ อัปเดตสถานการณ์การสู้รบนะครับเนาะเข้าสู่วันที่สิบสองของการสู้รบแล้วพี่น้องนะครับเนาะเหตุ ชายแดนไทยกัมพูชานะครับเนาะการปะทะ ในครั้งนี้พี่น้องก็ณวันนี้นะครับก็ยังได้ยินเสียงปืนอยู่นะครับเนาะเข้าไปใส่กันนะเนี่ย เฮ้ยไปคุยที่ไหนกันวะ เข้าไปหาปูกันพี่น้อง ตอนนี้ผมก็ไลฟ์สดอยู่ที่จังหวัดบุรีรัมย์นะครับเนาะก็มาอัปเดตสถานการณ์แล้วก็ทักทาย กำลังใจนะครับเนาะขอกำลังใจจาก ท่านผู้ชมพ่อแม่พี่น้องชาวคนไทยทุกคนท่าน ตอนที่ผมนะครับผมไลฟ์สดอยู่นี่ก็ได้ยินเสียงปืนนะครับเนาะดังต่อเนื่องนะครับเนาะวันนี้ก็เข้าสู่วันที่สิบสองของการปะทะแล้วพี่น้องไม่ค่อยชัดเท่าไหร่เดี๋ยวพี่น้องผมมาตรงนี้เนี่ยโอเคพี่น้อง ตรงนี้จะชัด การปะทะก็วันนี้ก็ยังดูเดือดพี่น้องดูเดือดมากนะครับเนาะเพราะว่าเราต้องการยึดเนินสามห้าศูนย์นะครับเนาะ จุงกาสวัสดีครับผม มาอัปเดตสถานการณ์นะครับไทยกัมพูชาพี่น้องผมอยู่ผมไลฟ์สดอยู่ตรงนี้ห่างจากชายแดนประมาณสี่สิบกิโลด้วยพี่น้องนะครับเนาะก็จากตรงนี้ไปก็ไม่ไกลเท่าไหร่ก็เสียงปืนก็ดังชัดมากวันนี้เสียงปืนดังชัดก็เลยมาไลฟ์สดอัปเดตสถานการณ์ให้ชมนะครับให้ฟังกัน เดี๋ยวได้ยินเสียงปืนเข้านะครับเมื่อกี้ก็รัวๆนะครับเนาะ ตรงนี้พี่น้องข้างหลังผมตรงนี้น่าจะเป็นเนินเก้าเนินสามห้าศูนย์หรือว่าอำเภออำเภอพนมดงรักนะครับเนาะ น้องได้ยินเสียงไหมครับนะครับเสียงดังมากเลยครับน้องก็โอเคนะครับเนาะ ยังไม่จบนะครับเนาะยังไม่จบเราก็อยากให้จบไวๆนะครับแต่ก็ ก่อนจะจบนะครับเนาะเราก็อยากให้ยึดคืนนะครับเนาะแผ่นดิน ที่กัมพูชามา เอาของเราไปพี่น้องมันเป็นแผ่นดินไทยนะครับเนาะเราต้องเอาคืนมานะครับเนาะ ก็มาส่งกำลังใจให้กับ ทหารกล้าแนวหน้าทุกคนนะครับเนาะวันนี้อัปเดต แล้วนะครับทหารไทยของเราต้องพลีชีพ เพื่อชาติ เพื่อรักษาแผ่นดินไปแล้วยี่สิบเอ็ดนายนะครับก็ขอสดุสดุดีนะครับเนาะทหารกล้าทุกคนนะครับเนาะวันนี้ก็เป็นวันพระนะครับเนาะก็ขอบุญบารมีคุณพระศรีรัตนตรัยก็ จงดลบันดาลประทานพรให้กับทหารกล้าที่ยังรบ แคล้วคลาดปลอดภัยนะครับเนาะก็สดุดีกับทหารกล้าที่พลีชีพด้วยนะครับเนาะก็ขอแสดงความเสียใจกับ พี่น้องนะครับเนาะทุกคนทุกท่านนะครับเนาะเราประชาชนคนไทยที่อยู่แนวหลังอยู่สบายนะครับเนาะลำดับฟันดีพี่น้องก็เป็นกำลังใจให้นะครับเนาะ เสียงปืนเมื่อกี้ก็ดังมากพี่น้องนะครับเนาะเห็นไหมถ้า ถ้าไม่ติดกับลมพี่น้อง ไม่ลมหรือว่าไม่เนี่ย เสียงปืนชัดมาก เอโมปินารูบางกระดาม อยู่ใส โฮโกยอ๋อมาไก่แท้ อ๋อทางบ้านก็มีพี่น้องพี่น้องมาจากโคโกยได้หลายยัง น้ำมันยังไม่แห้ง น้ำมันยังไม่แห้งเท่าไหร่ ปูมันยังทำรูเหรอวะ สวัสดีครับสามล้าน user นะครับเนาะได้ยินเสียงปืนไหมพี่น้อง ก็ยังดังชัดเจ๋วนะครับเนาะ ก็อยากให้มันจบเร็วๆนะครับเนาะผู้อพยพก็มาอพยพก็มาอยู่ศูนย์ พักพิงตรง บ้านเกิดผมก็จะเป็น ตำบลหนึ่งนะครับเนาะของจังหวัดบุรีรัมย์ก็สิบกว่าวันแล้วครับสิบสองวันนะครับของการสู้รบก็ยังรบกันอยู่นะครับเนาะ ข้างหลังผมนะครับคือแนวชายแดนนะครับเนาะ อำเภอพนมดงรักอำเภอ บ้านกรูดอำเภอ ละหานทรายนะครับแนวชายแดนตรงนี้ก็สู้รบกัน ตลอดนะครับ ตั้งแต่วันที่แปดนะครับเนาะที่ที่มีการปะทะกันนะครับเนาะในส่วนที่เราได้ยินเสียงปืนใหญ่ก็น่าจะมาจาก อำเภอพนมดงรักตรงนี้พี่น้องครับเนาะเนินสามห้าศูนย์ตรงนี้พี่น้องเสียงปืนก็ดังมากไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะผมเพราะผมหันหน้าไปหาแยงนะครับสวัสดีครับผมสวัสดียี่สิบสามล้านสามสิบสามล้านนะครับเนาะ สองยี่สิบสองล้านยี่สิบสามล้าน user นะครับเนาะวันนี้ผมพามาฟังเสียงปืนนะครับเนาะแล้วก็มาไลฟ์สดนะครับถ้าเป็นด้านหลังพี่น้องเสียงปืนดังรัวๆสองนัดดังมาก เดี๋ยวผมหาที่ให้มันชัดก่อนพี่น้องนะครับเนาะก็มาพูดคุยให้กำลังใจนะครับเนาะ เอ่อเมื่อวานก็น่าจะยัง เอาร่างของน้องทหารที่พลีชีพออกมาไม่ได้นะครับเนาะเพราะว่ามันยากนะครับตรงเนินสามห้าศูนย์นี้ได้ดูข่าวแล้ว แล้วก็น้องๆลูกหลานที่ไปอยู่ตรงนั้นก็บอกแล้วว่าตรงเนินสามห้าศูนย์นะมันสูงกว่าเป็นจุดสูงคมนะครับเนาะเราต้องการยึดทีนี้การที่เข้าไปยึดมันก็ลำบากยากก็ทำให้น้องๆต้องพลีชีพนะครับเนาะวันนี้พี่น้องเนี่ยฝั่งด้านหลังผมนี่แหละผมพามาฟังเสียงปืนแป๊บหนึ่งนะครับเนาะก่อนที่จะเข้าไป ทำงานต่อนะเพราะว่าผมก็ต้องทำงานด้วยพี่น้อง เพราะว่าผมก็ ในรอบ หลายๆรอบในหลายปีที่สู้รบกันนะผมไม่เคยอพยพเลยครับตรงนี้นะครับเนาะเพราะว่าอยู่ห่างจากชายแดนประมาณสี่สิบกิโล เราก็จะต่อเราเราอยู่อำเภอประโคนชัยนะครับต่อกับติดกับอำเภอบ้านกรวดนะเนาะ ในรอบแรกหรือว่าปีห้าสี่ของเราก็จะไม่อพยพนะครับเพราะว่าเราอยู่ไกล แต่ปีห้าสี่ก็เขมรก็ยังไม่มีอาวุธหนักนะครับยังไม่มี บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ดนะครับแต่ปีนี้เขามี บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ดนะครับเนาะก็เลยต้อง ประกาศอพยพด้วยนะครับปีนี้ครั้งแรกนะครับที่อพยพ <laughs> ก็ไปอยู่ศูนย์ที่ได้ยินเสียงปืนนะครับผมอพยพไปประมาณ สามสี่ วันไปอยู่ศูนย์อพยพ ก็ให้ห่างจากนี้ก็ประมาณ สี่สิบห้าสิบ โลนะครับก็ห่างจากชายแดนก็ประมาณร้อยโลอะประมาณนั้นนะห่างไกลอยู่ ก็มาเป็นกำลังใจให้กับทหารกล้าแนวหน้านะครับเนาะพี่น้องทุกคนคิดยังไงนะครับเนาะกับการสู้รบนะครับเนาะเราก็ ไม่อยากให้เกิดปัญหาแบบนี้หรอกเนาะแต่ถ้ามันมีปัญหาสู้รบแบบเนี้ย มันมีปัญหาชายแดนคือเขมรอ่ะเขามาเอาแผ่นดินเรา ใช่ไหมพี่น้องเออเราก็ ต้องเอาคืนนะครับเนาะเหมือนกับเราแหละนะพี่น้องคนไทยเราเวลามีปัญหากันพี่น้องเรื่องที่ดินนะครับเนาะก็ยัง อย่างของผมสมมติว่าของผมอย่างเงี้ยนะครับเนาะที่ดินเรามีคนมาต้องการมาเอาไปสักแค่เส้นเดียวเราก็ไม่ยอมเนาะอันนี้แผ่นดินของไทยเราแท้ๆนะครับเนาะ ตารางนิดเดียวเราก็ไม่ยอมเราไม่ยอมพี่น้องคนไทยนะครับผม ในนามคนไทยก็ไม่ยอมทหารก็ไม่ยอมนะครับเนาะทุกคนจะยอมไหมพี่น้อง ตะคุงแตงกวาศูนย์หนึ่งนะสวัสดีครับ สวัสดีครับผมทหารเขาไปเอาแผ่นดินไทยให้พวกเรานักการเมืองใช่ครับผม อย่างผมนะครับเนาะแผ่นดินเราแม้แต่เสี้ยวนิดหนึ่งก็เราก็ไม่ยอมพี่น้องได้ยินเสียงปืนใหญ่นะครับ ส่วนผมไหนๆก็แก่ แบบนี้แล้วเอาห้าจังหวัดคืนมาด้วยเลย <laughs> เนาะพี่น้อง ก็เราไม่รุกรานนะครับเนาะเราเป็นคนไทยใจดีนะครับเนาะเราแค่ต้องการแผ่นดิน ของเราเท่านั้นเองพี่น้อง ปกป้องแผ่นดินไทยนะครับเนาะเราไม่ไปรุกรานเขานะครับเนาะ เพราะว่าคนไทยใจดีอยู่แล้วนะครับไม่ใจดีพี่น้องไม่ให้มันเขมรมันเข้ามายึดครองเนินสามห้าศูนย์ได้ทั้งแต่มันมาเจาะอุโมงค์จนทำเป็นรูเป็นรูหนูเลยพี่น้องเอ้ยทีนี้เราก็จะเอาคืนมันก็ลำบากนะครับเนาะตอนนี้ก็มาฟังข่าวกันพี่น้อง มารอดูข่าวกันว่าเมื่อวานวันนี้นะครับก็ยังเอาน้องสองคนยังไม่ได้นะนะทุกคนน่าจะได้ยินข่าวอยู่ผมก็ฟังฟังข่าวอยู่ครับเนาะ เมื่อวานก็ไม่หนักวันนี้ตอนวันนี้ช่วงเช้าอ่ะ หนักตั้งแต่เช้าเลยพี่น้องเพราะว่าน่าจะน่าจะนะครับเนาะน่าจะ บ่ม แล้วก็จะยึดคืนเนินเนินสามห้าศูนย์ของเราคืนมาให้ได้นะครับก็เป็นกำลังใจให้กับทหารกล้าแนวหน้าทุกคนนะครับเนาะทุกคนก็เป็นกำลังใจนะครับเนาะ อย่างส่วนของแนวหลังนะครับก็มีหลายๆพื้นที่นะครับพี่น้องก็อย่างน้อยเราก็เคยนะครับเนาะ สมทบแล้วก็รวมรวมกันนะครับแนวหลังเอาน้ำไปมอบให้กับแนวหน้านะครับใกล้ๆบางคนก็ วิ่งเข้าไปใกล้ๆตัว ใกล้ๆตัวแนวชายแดนนะครับเพื่อเอาน้ำไปให้กับ ทหารกล้าแนวหน้าของเรานะครับเนาะก็ พวกเราแนวหลังนะครับ ไม่ท้อแนวหน้าไม่ถอยพวกเราก็ไม่ท้อนะครับกำลังใจนะครับช่วยกันพี่น้องเล็กๆน้อยๆน้ำคนละแพ็คสองแพ็คนะครับผมก็อยากทำอยู่นะครับเนาะแต่ งบเราน้อยนะครับวันนั้นก็ไปเลี้ยงผู้อพยพนะครับทำขนมจีนนะครับเนาะ ผู้อพยพไปอยู่ศูนย์บ้านเกิดนะครับเนาะก็ทำขนมจีนน้ำยาไปเลี้ยงวันหนึ่งนะครับเนาะแต่ก็คิดว่าอยากจะ เดี๋ยวให้เสร็จเสร็จภารกิจก่อนเนาะรบเสร็จก่อนแล้วค่อยเราก็ค่อยไปหาเลี้ยงเพราะว่าคราวก่อนผมเคยไปเลี้ยงที่ปราสาทตาควายนะครับเนาะรวมกันชาวบ้านนะครับเนาะก็อยากให้กำลังใจทหารนะครับเนาะก็พากันร่วมตัวกันแล้วก็ซื้อลูกชิ้นซื้อหนังไก่ทอดข้าวเหนียวแล้วก็ไป ตำส้มตำเลี้ยงทหารก่อนที่จะรบกันครับ ที่ปราสาทตาควายนะครับครั้งนั้นนะครับเนาะแต่ก็อยากคิดอยากจะไปอีกนะครับเนาะเดี๋ยวรอดูก่อนว่าเราจะ ว่างแล้วรวมตัวกันก็ ไปกันแล้วน้องโอเคเราจะไปเลี้ยงทหารกันนะครับเรานัดกันไปแล้วนะพี่น้องนะครับเนาะ เอ่อถ้าอยากจบเร็วทหารให้ผมไปเด็ดหัวฮุนเซน <laughs> จัดไปพี่น้อง เนาะถ้าเด็ดหัวฮุนเซนได้จบเลยนะครับเนาะไอ้พวกนักการเมืองทุเรศนะครับมันก็เนาะก็อย่าไปพูดถึงพวกมัน <laughs> ตัดงบทหารนะทหารมาดูอย่างเงี้ยครับทหารมีไว้ทำไมนี่แหละ ถ้าไม่มีทหารใครจะไปรบ อย่างเราจะกล้าไปรบไหมจะกล้าไปตายไหม เรารู้ทั้งรู้ว่าต้องไปตายทหารก็รู้ทั้งรู้นะทุกคนนะครับเนาะต้องไปตาย เสี่ยงชีวิต แต่เขาก็ยังไปเพราะว่าเขาคือทหาร รักษาแผ่นดิน รักษาอธิปไตยของเรานะครับเนาะอย่างพวกเรานะจะให้ไปรบนักการเมืองจะไปรบเขาจะกล้ามาเหรอยังมาไม่มาเลยพี่น้องเอ้ย นะครับเนาะอย่างเรานะครับชาวแนวชายแดนเนี่ยยังไปบ้างนะครับนะผมยังเคยไปเอาน้ำเอาอาหารไปเลี้ยงทหารนะครับเนาะนักการเมืองยังไม่เห็นหน้ามาเลยนะครับสู้พิกัน พี่เจ๊บุ๋มนะครับเนาะหลายๆคนยังดีกว่านะครับเนาะไม่ใช่นักการเมืองแต่เราพวกเราเป็น คนไทยนะครับจิตอาสาน้ำใจคนไทยอ่ะไม่ทิ้งกันนะครับเนาะยังดีกว่าพี่น้องนะครับ ก็เสียงปืนยังดังเรื่อยๆนะครับเนาะขอบคุณนะครับเนาะคุณพี่โต๊ะคุงนะครับเนาะก็เป็นกำลังใจให้ ก็ปีนี้นะคราวนี้อย่าไปเลือกนะครับ <laughs> เอาที่ใครจะเลือกใครพี่น้องพี่น้องเนาะผมไม่เลือกแล้วคนหนึ่ง เราต้องหาพรรคดีๆเลือกนะครับว่าจะเลือกใครเป็นนายกนะครับเนาะถ้าได้เลือกนะโอเค ตอนนี้เดือดเลยพี่น้องเสียงปืนนะครับเนาะมันก็อาจจะไม่ดังเข้าไปกล้องนะครับเนาะแต่ก็จะดังมาตรงเนี้ยผมอยู่ใกล้มากนะครับเนาะห่างจาก ชายแดนก็สี่สิบกว่ากิโลครับดังมากเลยก็เลยมาไลฟ์สด พูดคุยและให้กำลังใจทหารแนวหน้านะครับเนาะเราต้อง เสียทหารพลีชีพให้กับ การปะทะครั้งนี้ก็ยี่สิบเอ็ดนายแล้วนะครับเนาะก็ขอให้หยุดอยู่แค่ยี่สิบเอ็ดนายนะครับเนาะก็อย่าให้มีเพิ่มนะครับเนาะการสูญเสียไม่ใช่ เป็นเรื่องที่ดีนะครับเพราะว่าไม่ใช่ลูกหลานเราก็ใช่นะครับแต่การสูญเสียเราก็อยู่เราก็เราก็รู้สึกนะครับเนาะการสูญเสีย ไม่ใช่ธรรมดานะครับเนาะเป็นกำลังใจให้คนชายแดนครับผมขอบคุณครับผมผมก็อยู่ห่างจากชายแดนแค่สี่สิบ คราวคราวนี้ต้องอพยพอยู่ไปอยู่ประมาณ สี่ห้า วันนะแล้วก็กลับมาคืนเพราะว่า ดูแล้วนะครับอู้น้องสะเทือนถึงหูเลยดูแล้วการการยิงก็เขาน่าจะไม่ยิงมาไกลขนาดนี้นะครับแต่ที่เรากลัวก็คือไอ้ H อะไรนะ B บี แอล อะไรศูนย์สามเท่านั้นแหละนะกลัวแล้วนะเพราะว่ามันยิงไกลถ้ามันตั้งระยะ อยู่เข้าไปในแดนของเขาแล้วก็ยิงออกมามันก็จะประมาณของเราตรงนี้ประโคนชัย บ้านกรวดแถวๆนี้มันจะเลยชายแดนมานะครับเพราะว่า แต่ถ้ามันออกมาจาก ตัวเมืองปอยเปตนะครับออกมาชายแดนมันก็จะยิงไกลๆนู่นโคราชอยู่นะครับเนาะแต่ถ้ามันออกมาไม่ไกล มันก็จะยิงลงมาแถวๆนี้แหละครับเนาะประโคนชัยแถวนี้เราก็เลยต้องอพยพนะครับเนาะก็ครั้งนี้ หนักหน่วงกว่าทุกครั้งที่เราเคย รบกันมานะครับเนาะเพราะว่าผมอยู่ตรงนี้ไม่เคยอพยพเลยตั้งแต่ปีห้าสี่แล้วก็รอบแรกจนมารอบสองเราต้องอพยพเพราะว่าเรากลัว ไอ้ศูนย์สามนะครับเนาะที่ยิงไกลได้ประมาณหนึ่งร้อย สามสิบกิโลนะครับเนาะก็ต้องออกไปจากพื้นที่ ก็ออกไปได้ประมาณ สองสามวันเราก็กลับคืนครับแล้วได้ยินเสียงปืนดังไหมครับดังชัดเจนเลยพี่น้องครับเนาะดังชัดมากแล้วก็เดือดมากนะครับตอนนี้เราอยู่นี่เรายังรู้ว่าเดือดนะครับเพราะว่า น่าจะน่าจะเอาหรือน่าจะทวงคืนตรงเนินสามห้าศูนย์ให้ได้นะครับเพราะว่ามันอยู่จุดเดียว ที่ได้ยินข่าวมานะครับเพราะว่าหลายๆจุดก็ยึดได้มาหมดแล้วก็เนินห้าห้าศูนย์เนินสามห้าศูนย์ตรงนี้ก็จะยากนะครับงานหยาบเลยนะเพราะว่า ทางกัมพูชาดูข่าวแล้วก็เขามาทำบังเกอร์ เอ่อวันไหน ถ้าวันไหนไทยเรามีนิวเคลียร์เมื่อไรยิง เนาะ <laughs> ใส่กันเลย ก็มันไม่ต้องนิวเคลียร์หรอกแค่เรามี เอฟ สิบหก หลายลำแล้วครับแต่ถ้าเราทำจริงๆอ่ะไม่เหลือนะครับเนาะแต่ในส่วนที่เราไม่ทำก็คือว่า เรา ไม่อยากรังแกนะครับเนาะเพราะว่าเขาไม่ยิงถ้าเขาไม่ยิงศูนย์สามมาเราก็ไม่ยิงนะครับเนาะทหารก็ว่าอย่างนั้นนะครับเขาข่าวเข้ามานะครับเนาะแต่ถ้าเขาเอา บี เอ็ม อะไรนั่นอ่ะไอ พี เอส แอล ศูนย์สามนะครับมาเมื่อไหร่นั่นแหละเมื่อนั้นแหละเมื่อนั้นแหละนะครับเนาะเราจะ อะไรนะเขาเรียกอะไรนะจะมี จะยิงได้นะครับสามารถ ป้องกันตัวได้สวัสดีครับผมพระ พิรุณฟ้าใสนะครับงวดหน้ามาแน่สามห้าศูนย์ใช่ไหม <laughs> อยู่ตรงนี้ครับเนินเนี้ยดุมากเลยนะครับเอายากมากแล้วก็หลานชาย อยู่ตรงนั้นด้วยนะครับเนาะก็ขอภาวนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับเนาะคุ้มครองแคล้วคลาดปลอดภัยทุกคนเลยว่าตั้งแต่ก็จะมีหลานชายแล้วก็จะมีนักมวย อีกคนหนึ่งนะครับที่อยู่ตรงนั้นก็จะเป็นพี่น้องและคนรู้จักนะครับเนาะอยู่ตรงนั้นด้วย วันๆพี่น้องนะครับเนาะเพราะว่าเนินสามห้าศูนย์ก็เสียทหารพลีชีพไปสองนายด้วยแล้วก็มีหลานอยู่ตรงนั้นด้วยพี่น้องนะครับเนาะก็หวั่นอยู่เหมือนกันนะครับเนาะกับการ ต้องสู้รบนะครับแต่ทำไงได้เพราะว่าเราเป็นทหารนะครับเนาะเรายอมแล้วสละแล้วนะครับต้องไปสู้รบนะครับแต่ก็ไม่อยากให้เกิดสงครามหรอกพี่น้องแต่มันจำเป็นต้องเกิดนะครับเนาะเพราะว่าแผ่นดินไทย เราจะยอมเสียไม่ได้นะครับทุกคนทุกคนเห็นไหมครับผมเชื่ออย่างนั้นนะครับทุกคนทุกท่านในประเทศของไทยเรานะประเทศไทยทุกคนนั่นแหละผมเชื่อนะครับเนาะ แต่ก็มีบางคนที่เขาไม่ใช่ไม่ว่าเป็นของไทย แต่ขนาดผมอยู่ตรงนี้นะครับเนาะ ลูกหลานรุ่นนี้แล้วครับเนาะผมยังรู้เลยครับว่าตรงนั้นมันเป็นของไทยแน่นอนพี่น้อง เชื่อผมครับเนาะเป็นของไทยใครว่าไม่ใช่ มันก็จะมีหลายๆคนนั่นแหละพี่น้อง ตอนนี้เสียงปืน ซาแล้วนะโอเคครับทุกคนก็ประมาณนี้นะครับขอบคุณนะครับหกสิบเอ็ดล้าน user มาให้กำลังใจทหารกล้าแนวหน้านะครับเนาะเราก็ขอให้หยุดอยู่ที่ยี่สิบเอ็ดคนนะครับกับทหารที่พลีชีพกับ การปะทะสงครามการปะทะไทยกัมพูชารอบนี้นะครับรอบที่สองนะครับเนาะก็รอบนี้ ไหนๆก็ได้จัดแล้วครับก็ขอให้มันจบนะครับเนาะจบคือคือจบให้มันสิ้นซากหรือให้มันสิ้นสภาพ ที่จะมาทำลายเราได้ที่จะมารุกรานเราได้นะครับโอเคครับทุกคนก็ขอบคุณนะครับสี่สิบเอ็ด ล้าน user นะครับกับอีกสองคอมเมนต์สองกดไลค์นะครับเนาะก็เป็นกำลังใจให้กันนะครับเนาะผมก็มาอัปเดตก็อยู่แนวแนวเขตชายแดนนะครับเนาะวันนี้ก็มาอัปเดตสถานการณ์นะครับการสู้รบเข้าสู่วันที่สิบสองของการสู้รบนะครับเนาะก็ยังเดือดอยู่วันนี้ น่าจะเป็นเนินสามห้าศูนย์นะครับตรงนี้นะครับเนาะเพราะว่าเราต้องการน้องทหารที่พลีชีพอยู่ตรงนั้นนะครับน่าจะยังเอาออกมาไม่ได้นะครับเดี๋ยวตามติดสถานการณ์โอเคครับทุกคนเดี๋ยวผมก็จะมาอัปเดตสถานการณ์ให้ฟังเรื่อยๆนะครับมาพูดคุยให้กำลังใจกันครับเนาะแผ่นดินไทย ถามหน่อยพี่น้อง ต้องการจะเสียหรือว่าต้องการเอาคืนพี่น้องเนาะเออผมก็อยากต้องการให้เอาคืนนะครับเนาะเราก็ไม่อยากให้สูญเสียแต่ถ้าแผ่นดินไทยเราก็ต้องเอาคืนมาให้ได้นะครับเนาะถ้าไม่มีทหารแล้วใครจะไปรบ ผมจะกล้าไปรบเหรอพี่น้องผมไม่ใช่ทหารนะครับเนาะ นี่ครับพี่น้องทหารมีไว้ทำไมโอเคพี่น้องจุงกะสวัสดีครับผมไปละเดี๋ยวเจอกันใหม่ครับผม ไปแล้วเด้อพี่น้อง ขอบคุณนะครับสี่สิบเก้าล้าน